GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ Kingdom of Love นะคะ อาณาจักรคนรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋ออยากที่จะเอาคำว่า Kingdom of Love มาใช้ที่นี่อีก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะว่าเป็น GuSu Land Kingdom of Love ดูมันแบบยิ่งใหญ่ดีสำหรับคนที่แบบชื่นชอบรักเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่หอบของไปกับแวมนะคะ กลับไปกลับมา นั่งเรือกลับไปกลับมา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะสู้ต่อไปนะคะ fighting ไม่เป็นไร เราจะเดินหน้านะคะ ไปสู่ผู้ที่อยู่ที่นี่ด้วยกันสำหรับคนรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อสู่ 100,000 คนด้วยกันในช่วงปีนี้ ขอบคุณคุณแม่คุณยายคุณป้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับความห่วงใยและกำลังใจตลอดมาเอาล่ะตอนนี้ค่ะเรามาถึงข่าวดีของเซียวจ้านจ้านเกอดีกว่า
I was born to love you.
เรามาฟังข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่านะคะ หลายๆคนคงจะรู้ไปแล้วเซียวจ้านเนี่ยต้องซื้อตู้กับข้าวแล้วนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเก็บรางวัล แบบโหเยอะมากๆ เป็นรางวัลจากผลงานในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เริ่มทยอยมอบประกาศรางวัลกันตั้งแต่ช่วงของปลายปี 2023 ค่ะ ข้ามมาถึงต้นปี 2024 นี้เซียวจ้านได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมแห่งปีค่ะสำหรับงานปักกิ่งเดลี่ 2023 Film and Television Review เซียวจ้านได้รับรางวัลนะคะ จากซีรีส์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น บทบาทพระเอกนะคะเซียวชุนเซิง งานนี้เซียวจ้านไม่สามารถจะเดินทางไปรับรางวัลได้ แต่ส่งเสียงไปเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ เสียงของเซียวจ้านในงานก็ถูกเปิดขึ้นนะคะเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมนักแสดงเซียวจ้านนะครับ ผมขอขอบคุณปักกิ่งเดลี่ 2023 Film and Television Review ที่มอบรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมแห่งปีให้กับผม และขอขอบคุณทีมงานด้วยทีมงานทุกคน ทีมงานวันที่ฝันเริ่มต้น มันเป็นการทำงานหนักร่วมกันของทุกคนนะครับ และก็ทำให้เซียวชุนเซิงนั้นมีชีวิตขึ้นมา ผมได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับความกล้าหาญและความยืดหยุ่นจากเขาก้าวต่อไป และผมจะทำงานหนักต่อไปครับ และนำบทบาทที่น่าจดจำและสร้างผลงานที่โดดเด่นให้มากยิ่งขึ้น เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและการยอมรับของคุณขอบคุณมากๆครับ ทุกครั้งเซียวจ้านก็จะบอกนะคะว่าเขาจะทำงานให้หนักมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งเลย เวลาที่เซียวจ้านนั้นรับรางวัล แต่งานนี้เซียวจ้านไม่สามารถจะเดินทางไปรับรางวัลได้ด้วยตัวเอง ก็ส่งเสียงไปเพื่อเป็นการขอบคุณ เราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ บทบาทเซียวชุนเซิงจาก The Youth Memory วันที่ฝันเริ่มต้น มาถึงเรื่องราวกฎหมายกันบ้างค่ะ เราก็รอดูนะคะว่าทางด้านของสำนักงานกฎหมายเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไป แต่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้สรุปนะคะ ใจความให้เราดูสำหรับในช่วงของวันนี้เกี่ยวกับคดีความต่างๆ คือเซียวจ้านซีโอนะฟ้องแอนตี้แฟน 4 คน โพสต์เรื่องราวนะคะพูดจาไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีเซียวจ้านใน 2 แพลตฟอร์มด้วยกันนะคะ มีโต่วอิน แล้วก็มีเวยป๋อวันนี้แวมก็ลองเช็คดูนะตาม account ต่างๆ ตามที่สำนักงานทนายความเนี่ยได้ระบุเอาไว้ มีปิดหนีไปบ้างนะคะ ยังไม่ปิดหนีบ้าง ก็ยังคงโพสต์อยู่นะคะ บอกว่าตัวเองถูกรังแกอะไรประมาณนี้สำนักงานกฎหมายค่ะ Shanghai Jiuze Law Firm เขาก็สรุปออกมานะคะว่าสำหรับบุคคลดังต่อไปนี้อย่างที่เราเห็นอยู่นี้แหละทางในเบอร์ปอแล้วก็โตอินเขาจะดำเนินการส่งฟ้องต่อศาลนะคะ เพื่อขอให้ศาลเนี่ยสั่งให้ผู้ที่ทำการละเมิดที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการขอโทษ และชดเชยความเสียหายทางจิตใจ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองสิทธิ์และความรับผิดชอบทางกฎหมายอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องกับการละเมิดค่ะละเมิดสิทธิทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง และก็บอกว่าได้ยื่นฟ้องต่อศาลให้ทางเวยป๋อเนี่ยเปิดเผยรายละเอียดตัวตนของผู้ใช้เวยป๋อคือบัญชีนี้ ซึ่งศาลก็ยอมรับคำฟ้องแล้ว และถ้าหากว่าได้ชื่อนามสกุลก็จะมาพิจารณาส่งฟ้องต่อไป และ account เหล่านี้นะคะก็เป็นแอนตี้แฟนแบบแอคที่มีคนติดตามโหเยอะมากๆ สร้างความเสียหายกับเซียวจ้านนะคะ ตรงนี้ต้องฟ้องอินเทอร์เน็ตไม่ใช่สถานที่ที่อยู่เหนือกฎหมาย ใครที่ทำลายชื่อเสียงคนอื่นนะคะทำให้เขาเสียหายส่งผลนะคะต่ออาชีพหน้าที่การงาน ตรงนี้นะคะกฎหมายก็ต้องจัดการแล้ว แล้วก็เอาใจช่วยด้วยค่ะเซียวจ้านซีโอนะคะ4คนเราขอให้จัดการได้โดยเร็วค่ะ เราเป็นกำลังใจให้กับทางเซียวจ้านและเซียวจ้านซีโอด้วย fighting
I was born to love
现在黄色。我长时间不骑马，我真的是痒痒。
แล้วก็ในช่วงวันนี้ค่ะเราก็มีนัดกับกัปตันเสือดำนะคะหวังอี้ป๋อทีมอี้ป๋อหวังจ้า วันนี้ก็เป็นนัดสำคัญเลยนะคะสำหรับรายการ Street Dance of China รอบ Final สำหรับ Street Dance of China ซีซั่นที่ 6 ซึ่งหวังอี้ป๋อนะคะไม่ได้เข้าร่วม แต่ว่าก็มาในรอบ Final เลย กัปตันเสือดำนะคะ วันนี้มาแน่ๆเขาบอกว่าเป็นการ Battle for Unity เราก็มารอติดตามรอลุ้นไปด้วยกัน และก็สำหรับเพลงใหม่ของหวังอี้ป๋อนะคะ EP Bystander ตอนนี้เราสามารถที่จะติดตามรับฟังได้หลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ฟังแบบฉ่ำๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Apple Music JOOX Spotify และ YouTube Music สะดวกช่องทางไหนนะคะก็ฟังทางนั้น ของแวมก็จะเป็น Spotify นะคะ แล้วก็ JOOX ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ EP Bystander เพลงใหม่ของหวังอี้ป๋อค่ะที่ออกมาเป็น EP ให้เราได้ฟังกัน นอกจากนั้นยังส่งเพลงบรรเลงให้เราได้ร้องด้วยอีก 2 เพลง ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปสั้นๆนี้ค่ะแวมเจ็บคอมากๆ fighting กันมาหลายวัน กับชีวิตโชคชะตา ไม่เป็นไรนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรสำหรับตัวแวมเองแวมก็ยังมีพระเจ้าที่อยู่กับแวมเสมอไม่ว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงแวมเชื่อแน่ว่ามันจะดีขึ้น แล้วแวมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา และเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหมันหนักมากๆ เราจะไปยังไงดี เราจะข้ามผ่านมันไปยังไงดีแวมขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกคนนะคะ ขอองค์พระเยซูคริสต์อยู่กับทุกคน ขอพระเจ้าผู้ทรงพระชนชีพอยู่กับทุกคน และทรงอวยพรทุกคนอย่างมากล้น ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราจะเจอสิ่งที่ดีที่สุด นั่นคือมิตรแท้แวมพูดตรงนี้ได้เลย จงขอบคุณในช่วงเวลาที่เรายากลำบาก เราจะมองเห็นอะไรสวยๆโหเยอะมากๆ ในตอนที่แวมบอกว่าช่องมีปัญหาคนที่ไม่เคยเม้นเลย คนที่ไม่เคยอะไรเลย ปรากฏตัวขึ้นมาเพียบไปหมด เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราอยู่คนเดียวเรายังมีคนที่รักเราอีกเยอะ เพียงแต่เขาอาจจะไม่แสดงตัวก็เท่านั้น แต่สำหรับคนที่แสดงตัวตลอดนะคะโหน่ารักมากๆ น่ารักที่สุดในโลกตรงนี้กำลังใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ค่ะ แล้วก็ฝากพี่น้องที่เล่น TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้แวมกลับไปเล่น TikTok อีก พูดจริงๆแวมก็คืออยากมีรายได้เพิ่มแล้วแหละ ก็เลยลองที่จะขายของใน TikTok ประมาณว่าได้ค่าคอม ลองดูค่ะ ลองดูสำหรับคนที่เล่น TikTok และทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับศิลปินแวมว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีรายได้ เหมือนกับคนอื่นๆนะที่เขามีรายได้ ก็ลองดูค่ะ เพิ่งจะกลับไปจอยนะคะ ลองปักตะกร้าวันนี้ที่ TikTok พี่น้องที่อยู่ใน TikTok ก็ฝากติดตาม account นี้ด้วยนะคะ Northern Sound Wam รักทุกคนมากๆเลยนะคะ เรามาสู้บริการค่ะรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันจนสิ้นแสงนั่นแหละกูสู่ของเราจะเจริญเติบโตไปด้วยหัวใจรักของทุกคน แล้วกลับมาเจอกันในคลิปต่อไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ